ในที่สุดแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ในวันที่ทีมงานมาคุยกับเราที่ร้านนะครับ ว่าแบบเออมาอธิบาย ในตอนนั้นมาคุยเรื่องกุยบุรีอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วคำคำถามหนึ่งที่แบบเราอยากรู้มากแล้วเราก็ถามไปว่าทำไมถึงเลือกเราอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เราไม่เคยคิดว่า เราเป็นใครเลยครับแบบให้ตายจริงๆจนถึงวินาทีนี้เราก็ไม่เคยรู้สึกว่า เราเป็นใครเลยเราเป็นแค่ คนทำงานคนเล่าเรื่องผ่านเพลงแค่นั้นเอง แล้วมัน เรื่องที่เราเล่ามันดันไปบังเอิญบังเอิญแบบ ไปเหมือนกับคนอื่นๆก็แค่นั้นมันอาจจะเป็น สิ่งเชื่อมต่อที่แบบ ทำให้เรา มีกันมั้งแต่เราก็ไม่เคยคิดว่า สิ่งที่เราทำ มันดีมากหรืออะไร แต่ว่า ในสิ่งที่เราทำอะครับในทุกๆครั้งที่เราทำเราก็ พยายามทำให้มันดีที่สุดในแบบที่เราคิดว่ามันเราสามารถทำให้มันดีได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากจะบอกในตอนนี้ครับสรุปก็คือ ใครที่ทำอะไรอยู่อะครับแบบหรือเป็นอะไรอยู่อะ อย่าดูถูกตัวเอง อย่าพยายามเอาตัวเองอะ ไปวางในจุดที่เราไม่ได้เป็น หรืออย่า พยายามเปรียบเทียบตัวเรา กับแบบวันหนึ่งเปิด Facebook ขึ้นมาแล้วก็แบบว่า โหทำไมคนนี้เก่งจังวะทำไมเราแม่งโคตรไม่ได้เรื่องเลยคืออย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาดคือรู้สึกว่าเขาเก่งได้แต่อย่าเอากลับมาแบบแว้งกัดตัวเองอะ อย่าเด็ดขาดเพราะว่า เราเชื่อว่าทุกๆคนนะครับ เป็นคนพิเศษหมดเลยหมายความว่าเราเกิดมาพร้อมกับอะไรบางอย่างอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราจะเจอมันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น วันใดวันหนึ่งเมื่อเราเจอมันแล้วอ่ะ ต่อให้มันเป็นสิ่งที่ ที่เล็กๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จง แบบพยายามตั้งใจทำสิ่งนั้นอ่ะให้มันดีที่สุด ในเวลาที่เรามีอยู่อ่ะ ในชีวิตนี้อ่ะ แบบทำอะไรก็ได้อ่ะใคร ทำบัญชีทำงานออฟฟิศหรือแบบถ่ายรูปหรืออะไรก็ได้มันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ คือตอนตอนเราเรียนถ่ายรูปอะครับตอนเราจบมาใหม่ๆแล้วเรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดเป็นช่างช่างภาพที่เจ๋งอะ มันต้องถ่ายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นนะแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะความคิดมันก็เปลี่ยนไปจากการที่แบบ เราเห็นช่างภาพบางคนไปตาม ตามถ่ายกระทิงตัวหนึ่งสองเดือนอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันยิ่งใหญ่กว่าเยอะมากเลยอะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไร ถ้ายังมีเวลาแต่ว่า ให้เอาเวลานั้นอะมามาค่อยๆพยายามทำในสิ่งที่ที่ตัวเองเชื่อมั่นจริงๆเราเราอะแบบเกือบจะไม่รอดหลายทีแล้วครับแบบ มันมีบางช่วงที่แบบ สิ่งที่เราทำมันไม่สามารถเลี้ยงตัวเราได้เลย คือแบบเราไม่มีตังค์กินข้าวเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร มันไม่ได้เป็นการแบบไปทำร้ายใครหรือแบบ หรือเป็นเรื่องผิดกฎหมายหรืออะไรอ่ะ เราแค่ชอบแต่งเพลงชอบเล่นดนตรี เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า ก็เรายังอยากทำอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยดื้อที่จะทำสิ่งนั้นมาตลอดนะครับ เราว่าถ้าเราทำอะไรแล้ว แล้วเราพยายามทำตรงนั้นน่ะ อย่างตั้งใจแล้วแบบ พร้อมกับหัวใจเราที่ที่โยนลงไปในนั้นน่ะ ตั้งแต่วันที่เราค่อยๆทำครับ วันหนึ่งคนจะเห็นเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราไม่ต้องไปบอกครับ เขาจะค่อยๆเห็นมันเอง แล้วก็เราก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมโครงการนี้ครับ ขอบคุณมากครับทุกคน
สื่อมวลชนเพียบเลยพี่
เอาจริงเหรอ
<laughs> มือถืออะไรนะ ก็ขอบคุณพี่เล็กขอบคุณพี่ปุ๊กมากนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมเดินทางพ่อกันนะครับ